ขอให้ได้ดังความมาตรปรารถนาทุกประการเถิด
ได้ลูก
เก้าหาเลยครับเก้าหา
ไม่จะบอกเจ้ามือสิ
เอาใส่หูเนาะ
รถไฟแช็กเลย
ต้องเป็นยังไงวะ
เอ๊ะมันเป็นอย่างคือเสื้อชาติเนี่ยรถไฟแช็กมาไหมจุดถึงไปเลยไฟแช็กมาเปลี่ยนขึ้นไฟแช็กมา
ยืมทูบเลยยืมทูบ มันสิเฉียว อันโยนมานี่มันสิเฉียว บ๊อบ
เฮงเฮงรวยเฮงรวย
อันโยนมานี่มันสิแหง่ อันโยนมาใกล้หัวหมูสิแหง่
พี่ล้น พี่ล้นพี่ล้นเหลือหมดนะด้วย พ่อแม่เอาไปพ่อแม่เอาไปขามาเด้อเหลืออยู่บนเด้อ